รวม เก้า มือถือจาก TECNO Mobile ที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสาม นี้กันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเตยกันอีกครั้งค่ะ แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคย วันนี้นะคะเตยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับโทรศัพท์มือถือที่น่าสนใจอย่างโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ของ TECNO Mobile นั่นเองค่ะ ที่ตอนนี้นะคะเขาก็มีหลากหลายรุ่นนะคะ โดยที่เตยเนี่ยรวบรวมรุ่นที่น่าสนใจมาให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ชมกันถึง เก้า รุ่นเลย แต่ เก้า รุ่นนี้จะมีรุ่นไหนบ้างแล้วน่าสนใจยังไงเนี่ยเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะกับ TECNO POVA ห้า นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และราคา ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ ในเรื่องของการดีไซน์นะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะของทาง TECNO Mobile ที่มีความโดดเด่นมากๆค่ะ มีการนำนะคะทรงปริซึมนะคะเข้ามาช่วยในเรื่องของการดีไซน์ทำให้มีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นมากๆเลย รวมทั้งมีการผสมผสานนะคะกับการดีไซน์ออกแบบในไลฟ์สไตล์นะคะของความเป็นหุ่นยนต์ ร่วมกันกับโทรศัพท์มือถือที่มีความเป็น gaming นะคะทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือที่การดีไซน์เนี่ยน่าสนใจมากๆค่ะ โดยที่รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกันกับหน้าจอนะคะที่เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่ะ ที่ให้ขนาดความกว้างนะคะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว และตัวนี้นะคะยังให้ในส่วนของความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus ด้วยค่ะ ในเรื่องของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะคะ โดดเด่นในด้านของการเล่นเกม ทั้งในเรื่องของหน้าจอนะคะ ที่รองรับในส่วนของอัตรา refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อีกด้วย สามารถให้หน้าจอที่มีความคมชัดนะคะ แล้วก็ให้ในเรื่องของการทัชนะคะ ได้อย่างลื่นไหลเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในด้านของชิปเซตนะคะ ตัวนี้เนี่ยได้เป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ค่ะ ที่ให้ในส่วนของความจุมา สอง ขนาดด้วยกัน เป็นขนาด แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะคะ แล้วก็ขนาด แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นั่นเองค่ะ โดยที่ตัวนี้นะคะ เขาก็ยังมาพร้อมนะคะ กับตัวของการระบายความร้อนนะคะ ที่เป็นตัวของ Vapor Chamber Cooling นะคะสำหรับคอเกมเนี่ย น่าจะชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษเลย เพราะว่าสามารถระบายความร้อนได้อย่างดี และยังมีสิ่งที่ใส่มาให้สำหรับคอเกมด้วยนะคะ นั่นก็คือในส่วนของการสั่นที่เป็นแบบ C Exit Linear นะคะ แล้วก็มาพร้อมกันกับลำโพงที่เป็นลำโพงแบบ ดี ที เอส อีกด้วยค่ะ ได้อรรถรสในการเล่นเกมกันไปแบบเต็มๆเลย ตัวนี้นะคะในส่วนของกล้องนะคะ มาพร้อมกันกับกล้องหลังนะคะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล หนึ่งตัว และ Depth Camera ความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์แปด ล้านพิกเซลอีกหนึ่งตัวค่ะ ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ขนาด แปด ล้านพิกเซลนะคะในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยก็ให้ในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะ ได้แบบทั่วไป ในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้โดดเด่นมากนะคะ เพราะว่าให้ความจุแบตเตอรี่มาสูงถึง หกพัน มิลลิแอมป์เลย แล้วก็สามารถรองรับการชาร์จไวได้สูงถึง สี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยค่ะ ตัวถัดมานะคะ นั่นก็คือ TECNO Spark สิบ นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมาในราคา สามพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ กับอีกหนึ่งราคาก็คือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ ในส่วนของการดีไซน์นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีความดีไซน์ที่ออกมาเป็นแนวทันสมัยนะคะ ตัวฝาหลังนะคะ เน้นส่วนของ texture ที่เป็นแบบมันเงาค่ะ ส่วนตัวโมดูลกล้องนะคะ มีการใช้การดีไซน์ที่เป็นแบบ Galactic ทรี in วัน เข้ามาใช้งานนะคะ ทำให้โมดูลกล้องเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นมานั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่ะ ที่ให้ในส่วนของความละเอียดสูงสุดมาอยู่ที่ระดับ เอช ดี Plus นะคะมาพร้อมกันกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้วด้วยกัน ตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกันกับอัตรา refresh rate ที่สูงอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะโดดเด่นแล้วก็เน้นในด้านของการใช้งานทั่วไปการเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ หรือว่าจะนำไปใช้ในการ entertainment ก็ได้ค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้ได้ชิปเซ็ตนะคะ ที่เป็นตัวของ MediaTek Helio จี สามสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับความจุนะคะ อยู่ที่ขนาด แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก หรือว่าใครจะเลือกใช้งานเป็นขนาดนะคะ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็ได้ค่ะ ซึ่งสองขนาดนี้ราคาต่างกันอยู่เพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้น ก็สามารถเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆที่เหมาะสมได้เลย แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยเขาก็มาพร้อมกันกับฟีเจอร์ขยายแรม ให้เพื่อนๆได้ใช้งานการขยายแรมนะคะ ได้สูงสุดอีก แปด กิกด้วยกัน ทั้งสองขนาดเลยค่ะส่วนในด้านของกล้องและการถ่ายภาพนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาให้กล้องหลังมา สอง ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล หนึ่ง ตัว และ เอ ไอ Camera อีก หนึ่ง ตัวด้วยกันค่ะ ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้นะคะ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล สามารถใช้ในด้านของการถ่ายรูปได้แบบทั่วไปเลยนะคะ ในด้านของแบตเตอรี่นั้น ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็รองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ค่ะ ถัดมานะคะกับรุ่นที่ สาม นะคะ นั่นก็คือ TECNO Spark สิบ Pro นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาในราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และราคานะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ ในส่วนของการดีไซน์นะคะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ กับตัวของ TECNO Spark สิบ นะคะ แตกต่างกันที่ในส่วนของขนาดนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีการเพิ่มสเปคภายในนะคะ ให้มีความโปรมากยิ่งขึ้นค่ะโดยที่ตัวนี้นะคะก็ยังคงใช้หน้าจอนะคะ ที่เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี แต่ให้ความละเอียดได้สูงสุดถึงระดับ Full เอช ดี Plus ไปเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของอัตรา refresh rate นะคะ ก็ยังให้อัตรา refresh rate มาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์เหมือนกัน สิ่งที่แปลกไปนะคะ อย่างที่บอกนั่นก็คือในเรื่องของขนาดค่ะ ตัวนี้ให้ขนาดความกว้างของหน้าจอนะคะ มาอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วเลยทีเดียว เหมาะสมสำหรับใครนะคะ ที่เป็นสายดูหนัง ดูซีรีส์นะคะ หรือว่าสายเล่นเกมเนี่ย ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่าให้หน้าจอที่ใหญ่ชัดแล้วก็จัดเต็มที่สุดเลย ตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกันกับตัวชิปเซ็ตค่ะ ที่เป็นตัวของ MediaTek Helio จี แปดแปด มาพร้อมกับความจุนะคะ สอง ขนาดด้วยกัน นั่นก็คือขนาด แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และขนาด แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นั่นเองค่ะ โดยที่ทั้งสองขนาดนี้นะคะ ก็ใส่ฟีเจอร์นะคะ ขยายแรมเพิ่มเติม ให้เราได้ใช้งานกันนะคะ สูงสุดอีก แปด กิก เหมือนกันทั้งสองรุ่นค่ะ ส่วนใครที่เป็นสายเซลฟี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าสามารถตอบโจทย์ในด้านของการเซลฟี่ได้ด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้ให้กล้องหน้ามาความละเอียดสูงถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลด้วยกันค่ะ สามารถถ่ายเซลฟี่ได้อย่างคมชัดเลยทีเดียว ส่วนกล้องหลังนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาให้กล้องหลังมาอยู่ที่ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกับ เอ ไอ Camera มาอีกหนึ่งตัวด้วยกันค่ะ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษเพิ่มเติมจากรุ่นที่เป็นของ Spark สิบ นะคะ นั่นก็คือในส่วนของโหมดในการถ่ายภาพค่ะ ตัวนี้เขาจะใส่โหมด Super Portrait นะคะ แล้วก็ Super Night มาให้เราได้ใช้งานในการถ่ายภาพ ให้มีความสวยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้เรามีความสนุกกับการถ่ายภาพมากยิ่งขึ้นด้วย รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ สามารถรองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ ตัวถัดมานะคะกับ TECNO Spark Go ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ในเรื่องของการดีไซน์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีการดีไซน์แบบโดดเด่นมากๆเลย และตัวโมดูลกล้องของเขานะคะ ก็เป็นการใช้โมดูลนะคะ แบบวงแหวนคู่ด้วย ตัวนี้นะคะ ความสามารถพิเศษของเขาก็คือเขาเนี่ยสามารถสแกนนิ้วนะคะ ได้อยู่ที่หลังตัวเครื่องเลยหน้าจอและการแสดงผลนะคะ ของรุ่นนี้เนี่ยเขาได้หน้าจอที่เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่ะ ที่ให้ในส่วนของความกว้างของหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว ให้ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ระดับ เอช ดี Plus ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะโดดเด่นแล้วก็เน้นในการใช้งานทั่วไป เพราะว่าตัวนี้นะคะ ได้ชิปเซ็ตที่เป็นตัวของ Helio เอ สองสอง นะคะ มาใช้งาน พร้อมกันนะคะ กับในส่วนของความจุอยู่ที่ขนาด แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก นั่นเองค่ะ โดยที่รุ่นนี้นะคะ เขาก็ยังสามารถใช้งานการขยายแรมได้เพิ่มเติมอีก สาม กิกด้วยกัน ทำให้รุ่นนี้นะคะ เน้นการใช้งานทั่วไปได้อย่างดีนะคะ หรือว่าใครจะเล่นเกมนะคะ ก็เล่นเกมแบบสเปคเบาๆ ไม่กินสเปคมากนักนะคะ เกมทั่วๆไปเนี่ยก็สามารถเล่นได้ค่ะ ในด้านของการถ่ายภาพและกล้องนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้ในส่วนของกล้องหลังมา สอง ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวของ เอ ไอ Camera นั่นเองส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้นะคะ ให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลด้วยกันค่ะ สามารถใช้งานในด้านของการสแกนจ่ายต่างๆเนี่ย ก็ถือว่ายังสามารถทำออกมาได้ดีอยู่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็ยังสามารถรองรับการชาร์จนะคะ ชาร์จไวได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบ วัตต์ด้วยกันค่ะ ตัวถัดมานะคะ นั่นก็คือ TECNO Spark เก้า ที นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาในราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีความดีไซน์ที่เน้นในด้านของความเรียบหรูนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือขอบเหลี่ยมค่ะ โดยที่นะคะจุดเด่นของรุ่นนี้คือการวางโมดูลกล้องนะคะ ที่เป็นแบบฝังอยู่บนฝาหลังนั่นเองค่ะ ทำให้ดูมีความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดูเรียบหรูสวยงามเลย โดยที่รุ่นนี้นะคะได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่ะ ให้ความคมชัดได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ เอช ดี Plus แล้วก็ให้ในส่วนของขนาดนะคะมาอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนั่นเองค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังคงในส่วนของอัตรา refresh rate นะคะที่ให้มาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อยู่ด้วยเหมือนกัน ทำให้รุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของการใช้งานการถ่ายหน้าจอถือว่าทำออกมาได้ลื่นเลยค่ะ โดยที่รุ่นนี้นะคะก็ยังคงในส่วนของการใช้งานนะคะในฟังก์ชันของการใช้งานทั่วไปเป็นหลัก หรือว่าใครจะนำมาดูนะคะวิดีโอดู entertainment ต่างๆ ก็ยังถือว่ารองรับแล้วก็ตอบสนองได้อย่างดีเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมหนักๆมากนักนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกันกับชิปเซ็ตนะคะที่เป็นตัวของ Helio จี สามสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยยังให้ในส่วนของความจุนะคะมาอยู่ที่ขนาด แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิกอยู่นั่นเอง ทำให้ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นเกมที่กินสเปคมากนักค่ะ แต่ว่าในด้านของการใช้งานนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มีความพิเศษตรงที่เขามี Super Boost นะคะ มาให้เราใช้งานด้วยเวลาที่เราอยากจะเร่งประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะคะ ก็สามารถใช้งานฟีเจอร์ Super Boost ได้ด้วยค่ะ และถึงแม้นะคะว่าตัวนี้จะเน้นการใช้งานทั่วไปสำหรับสายเซลฟี่เนี่ยก็ถือว่าตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างตอบโจทย์ด้วยอีกเช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะให้ในส่วนของความละเอียดกล้องหน้านะคะ มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายเซลฟี่ได้อย่างสวยคมชัดเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าตัวของกล้องหลังเนี่ยก็จะให้ในส่วนของสเปคกล้องมาน้อยหน่อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้กล้องหลังนะคะ เป็นกล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลมา หนึ่ง ตัว กล้อง Depth Camera ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล หนึ่ง ตัว และ เอ ไอ Lens นะคะมาอีก หนึ่ง ตัวด้วยกันค่ะ ในด้านของการใช้งานนะคะ ก็ถือว่าสามารถถ่ายได้อย่างหลากหลายระยะ แล้วก็มีในส่วนของการใช้งานนะคะ ฟีเจอร์ต่างๆ อย่างเช่นการถ่าย portrait ได้ด้วยค่ะ แต่ว่าในส่วนของความคมชัดเนี่ยก็จะไม่เท่ากับการเซลฟี่ด้วยกล้องหน้านะ และสุดท้ายนั่นก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ตัวนี้นะคะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลย สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันค่ะ ถัดมานะคะนั่นก็คือ TECNO Spark แปด ซี นั่นเองค่ะ มาในราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการดีไซน์นะคะ เขาจะใช้ฝาหลังที่มีความมันวาวนะคะ แต่ว่านะคะก็จะมีในส่วนของการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ ในด้านของการที่มีลายคาดนะคะ จากบนลงล่างเนี่ยอยู่ที่ขอบด้านขวาของตัวเครื่องนั่นเองนะคะ ทำให้ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของหน้าจอที่เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่ะ ที่ให้ในส่วนของความละเอียดสูงสุดนะคะ อยู่ที่ระดับ เอช ดี Plus แล้วก็ยังมาพร้อมกันกับขนาดความกว้างอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วด้วยกันค่ะ แล้วก็ยังคงในส่วนของความลื่นไหลในการทัชหน้าจอนะคะ ด้วยการที่ให้อัตรา refresh rate มาสูงถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันค่ะ โดยที่ตัวนี้นะคะได้ชิปเซ็ตนะคะที่เป็นตัวของ Unisoc ที หกศูนย์หก ค่ะ มาพร้อมกับ สอง ขนาดความจุด้วยกัน นั่นก็คือขนาดความจุ แรม สอง กิก รอม หกสิบสี่ กิกนะคะ และขนาดความจุ แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเอง ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้นะคะ เขาก็ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้งานทั่วไป การ entertainment ต่างๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาให้กล้องแล้วก็การถ่ายภาพนะคะ โดยที่ให้กล้องหลังเนี่ยมา สอง ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล และ เอ ไอ Camera อีก หนึ่ง ตัวค่ะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะ ในส่วนของการถ่ายภาพก็ทำออกมาได้ตรงกับมาตรฐานของทาง TECNO Mobile ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะกับรุ่นนี้ในเรื่องของแบตเตอรี่ ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ทั้งวันเลยค่ะ ตัวถัดมานะคะกับ TECNO Spark แปด พี นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เปิดตัวมานานแล้วนะคะ แต่ว่านะคะก็ยังได้รับความสนใจจากหลายๆคนอยู่นะคะ ด้วยสเปคที่เขามีความคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่น่ารักเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงในเรื่องของการดีไซน์ ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีการดีไซน์ที่โดดเด่นมากๆนะคะ ด้านหลังเขาจะมีการใช้ลายที่เป็นแบบลายคลื่นนะคะ แล้วก็จุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือในส่วนของโมดูลกล้องที่มีความใหญ่เกือบครึ่งหนึ่งของฝาหลังเลยทีเดียวค่ะ โดยที่ตัวนี้นะคะให้ในส่วนของหน้าจอมาเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่ะ พร้อมกับขนาดความกว้าง หกจุดหก นิ้ว แล้วก็ยังสามารถให้ความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus เลย ความสามารถพิเศษของเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือในส่วนของลำโพงนะคะ เขาให้ลำโพงนะคะ เป็นลำโพงแบบ ดี ที เอส มาให้เราได้ใช้งานกันอีกด้วยค่ะ ตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะคะ ได้เป็นตัวของ Helio จี แปดสิบห้า ค่ะ ที่มาพร้อมกันกับขนาดความจุอยู่ที่ขนาด แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขานะคะมีฟีเจอร์ในด้านของการใช้งานที่เป็นในส่วนของ Super Boost มาให้เราได้ใช้งานในการที่จะเพิ่มหรือว่าเร่งประสิทธิภาพของตัวเครื่องด้วยนะ ตัวนี้นะคะในส่วนของกล้องเนี่ยเขาให้กล้องหลังนะคะ เป็นกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล หนึ่ง ตัว กล้อง Depth Camera ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล หนึ่ง ตัว และ เอ ไอ Camera มาอีก หนึ่ง ตัวด้วยกันค่ะ สามารถถ่ายรูปได้คมชัดแล้วก็หลากหลายมากๆเลย ส่วนกล้องหน้าเนี่ยเขาให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะคะ สามารถถ่ายเซลฟี่ได้อย่างสวยเลย โดยที่มาพร้อมกันกับแบตเตอรี่นะคะ ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์และยังสามารถรองรับการชาร์จไวได้สูงสุดถึง สิบ วัตต์ด้วยค่ะ และตัวถัดมานะคะ นั่นก็คือ TECNO Pop เจ็ด นะคะ ที่เป็นแบบ แอล ที อี นั่นเอง มาในราคา สอง พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้นะคะในเรื่องของการดีไซน์ต้องบอกก่อนว่ามีความคล้ายคลึงนะคะกับ Spark Go มากๆเลย เพราะว่าจุดเด่นของเขาก็คือการนำรูปทรงนะคะที่เป็นทรงจัตุรัสนะคะเข้ามาในส่วนของการดีไซน์ทำให้มีความเป็นเอกลักษณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่แปลกตาแล้วเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เจอดีไซน์แบบนี้ในโทรศัพท์มือถือแบรนด์อื่นๆด้วยนะคะ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกันกับหน้าจอที่เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่ะ ให้ความคมชัดได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ เอช ดี Plus มาพร้อมกับขนาดหน้าจอนะคะอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะสามารถใช้งานในด้านของการดูหนังดู entertainment ต่างๆนะคะ ได้อย่างดีค่ะ ในด้านของชิปเซตกันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยได้ชิปเซตนะคะ ที่เป็นตัวของ Unisoc เอส ซี เก้าแปดหกสาม เอ ค่ะ มาพร้อมกันกับขนาดความจุอยู่ที่แรม สอง กิก รอม หกสิบสี่ กิกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังสามารถใช้งานการขยายแรมได้เพิ่มเติมอีกถึง สอง กิกด้วยกันค่ะ ก็ถือว่าเน้นในด้านของการใช้งานทั่วไปนะคะ หรือว่าใครนะคะจะนำไปใช้เป็นเครื่องสำรองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ ในส่วนของกล้องและการถ่ายภาพนะคะ ตัวนี้ให้กล้องหลังมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล พร้อมกับ เอ ไอ Camera หนึ่ง ตัวค่ะ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะคะ สามารถใช้ถ่ายภาพได้แบบทั่วไป หรือว่าใครจะนำไปใช้ในด้านของการสแกนนะคะ แอปธนาคารต่างๆเนี่ย รุ่นนี้ก็ถือว่ายังสามารถทำได้อยู่ค่ะ และมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะคะ ขนาดความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ให้เราได้ใช้งานได้อย่างตลอดทั้งวัน และตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะกับ TECNO POVA ห้า จี นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นนะคะที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานมานี้ แล้วก็ยังมีการวางจำหน่ายอยู่นะคะ ที่สำคัญเลย ตัวนี้ยังได้รับความนิยมมากอีกด้วยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะเขายังมีในส่วนของสเปคนะคะที่เอาใจคอเกม แล้วก็ยังเอาใจนะคะแฟนบอลนะคะของ แมนเชสเตอร์ ซิตี้ กันอีกด้วยค่ะ โดยที่ตัวเครื่องนะคะมีการดีไซน์ที่มีความบางนะคะ แล้วนอกจากนี้ยังมีการใช้นะคะลวดลายแบบเคฟลาที่มีการใส่โลโก้นะคะของ แมนเชสเตอร์ ซิตี้ เนี่ยเข้าไปตรงที่ฝาหลังอีกด้วยค่ะ ถือว่าเอาใจแฟนบอลไปสุดๆเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้ตัวโมดูลกล้องของเขามีการทำนะคะ แล้วก็ออกแบบให้เป็นแบบมันเงาทำให้ดู pop up ขึ้นมานะคะทำให้การดีไซน์ภาพรวมของรุ่นนี้เนี่ยดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็ดูมีความเท่มากๆอีกด้วยค่ะ ในส่วนของการดีไซน์นะคะที่เอาใจแฟนบอลเนี่ยผ่านไปแล้ว เรามาดูในส่วนของสเปคภายในตัวเครื่องกันบ้างค่ะ ตัวนี้ได้หน้าจอที่เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะคะ ให้ความละเอียดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus เลย แล้วก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่มากๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้ให้ขนาดความกว้างมาอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วกันเลยทีเดียว และยังให้อัตรา refresh rate มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อีกด้วย ได้จอที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ชัด นอกจากนี้นะคะ การทัชเนี่ยก็ยังลื่นไหลอีกด้วย เหมาะกับคอเกมสุดๆไปเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ในส่วนของชิปเซ็ตเนี่ย ตัวนี้นะคะได้เป็นตัวของ Dimensity เก้าร้อย ห้าจี ไปใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของการเล่นเกมก็สามารถเล่นเกมได้อย่างหลากหลาย แล้วก็เล่นเกมได้อย่างลื่นไหลแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ มาพร้อมกันกับขนาดความจุนะคะ อยู่ที่ขนาดแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะสำหรับรุ่นนี้การถ่ายภาพก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะ โดยที่เขาให้กล้องหลังนะคะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลมา หนึ่ง ตัว Depth Camera ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล หนึ่ง ตัว แล้วก็เป็น เอ ไอ Camera นะคะ มาให้เราใช้งานกันอีก หนึ่ง ตัวด้วยกัน สามารถถ่ายภาพได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพออกมาได้อย่างมีมิติอีกด้วย ส่วนตัวกล้องหน้าของรุ่นนี้เนี่ย เขาให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลค่ะ การถ่ายภาพเซลฟี่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็คมชัดมากๆอีกด้วยนะในด้านของการที่เทคโนนะคะ เขาจะใส่โทรศัพท์มือถือให้เน้นไปด้านของ gaming เนี่ย จะขาดในส่วนของแบตเตอรี่หนักๆไปไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้เขาให้แบตเตอรี่มาสูงถึง หกพัน มิลลิแอมป์เลย แล้วก็ยังสามารถรองรับการชาร์จไวนะคะ ได้สูงถึงอีก สิบแปด วัตต์อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับ เก้า โทรศัพท์มือถือ เก้า รุ่นนะคะ จากทาง TECNO Mobile ที่เตยได้รวบรวมเอามานำเสนอเพื่อนๆทุกคนวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับใครที่อยากลองโทรศัพท์มือถือใหม่ๆ หรือว่าอยากรู้นะคะว่าแบรนด์โทรศัพท์มือถือใหม่ๆอื่นๆเนี่ยจะมีรุ่นไหนน่าสนใจสเปคเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันไว้ด้วยนะก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเตยแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ